ช่วยได้เบื้องต้นค่ะเพื่อนๆอาการนี้ คือแม่สุชาดาทดลองมาแล้วค่ะ <laughs> ทดลองกินมาแล้วค่ะ ช่วงนั้นจะปวดอ่าไปสักพักหนึ่ง ประมาณประมาณห้านาทีแล้วก็ รินออกมาใส่แก้วค่ะใส่แก้วแล้วก็ บีบน้ำมันหัวมากค่ะ แล้วก็พอ มาทำตามนี้ก็ ตอนนี้ก็เบาลงนานๆจะปวดอ่าไปสักพักหนึ่ง ประมาณประมาณห้านาทีแล้วก็ รินออกมาใส่แก้วค่ะใส่แก้วแล้วก็ บีบน้ำมัน อ่า ต้มให้ได้แก้วหนึ่งค่ะเพื่อนๆ แก้วหนึ่งแล้วเราก็มาบีบน้ำมะนาวลงไปค่ะบีบน้ำมะนาวลงไป เนาะ จะเอาไปเลี้ยงใหม่ค่ะเอาใบตรงนี้แหละก็เก็บเก็บใบตรงนี้ เรามึนหัว ปวดหัว ก็จะ คลายลงค่ะเพื่อนๆจะคลายลง คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ นี่ลูกเขาก็มีประโยชน์ค่ะแค่นี้ก่อนค่ะที่ เรามึนหัว ปวดหัว ก็จะ คลายลงค่ะเพื่อนๆจะคลายลงฝากเพื่อนๆค่ะ ว่าประโยชน์เขาก็มีมากค่ะ ประโยชน์เขามีมากหัวมากค่ะ แล้วก็พอ มาทำตามนี้ก็ ตอนนี้ก็เบาลงนานๆจะปวดที่ตรงนี้ แต่ประโยชน์เขาก็มีมากนะคะใบหม่อน ประโยชน์ของเขาก็ อ่า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ นี่ลูกเขาก็มีประโยชน์ค่ะแค่นี้ก่อนค่ะหนาวเสี้ยวหนึ่งค่ะ เสี้ยวหนึ่งเพื่อนๆกินติดต่อกันทุกวัน อ่าถ้าออกเยอะๆเขาก็จะเอามาทำเป็นแยมได้ค่ะเพื่อนๆทำเป็นแยมทำเป็นน้ำผลไม้ได้ค่ะ ห้าใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ เอาน้ำแก้วหนึ่ง อ่าลงไปลงไปต้มต้มหัวมากค่ะ แล้วก็พอ มาทำตามนี้ก็ ตอนนี้ก็เบาลงนานๆจะปวด ต้นหม่อนต้นหม่อนต้นใหม่ เอาไปเลี้ยงอ่าไอตัวหนอนมากมายเลยค่ะ ตามที่ ปวดหัวจะเอาประมาณนี้นะคะ อ่าห้าใบ เด็ดไปว่า เขาเรียกว่าบลูเบอรี่เมืองไทยนะคะ ค่ะ หรือนี่นะคะที่เขา เอาลูกมาทำแยมนะคะนาวเสี้ยวหนึ่งค่ะ เสี้ยวหนึ่งเพื่อนๆกินติดต่อกันทุกวัน พอน้ำเดือดเราก็เอา ใบหม่อนเนี่ยลงไปค่ะ สักพักหนึ่งอึดใจหนึ่งอะค่ะเราก็ปิด พอเราปิดแล้วก็ ต้นหม่อนต้นหม่อนต้นไหม เอาไปเลี้ยงอ่าไอตัวหนอน ประมาณสิบห้าวันค่ะ เห็นผลค่ะเพื่อนๆอ่าอาการที่เราปวดก็จะ เบาลงค่ะหนอนตัวหนอนที่จะมาถักใยเป็นไหมนะคะเพื่อนๆ อันนี้เขาเขามีลูกอ๋อมีมีเนี่ยลูกเขาค่ะลูกเขาจะเป็นแบบนี้ ต้นหม่อนต้นหม่อนต้นไหม เอาไปเลี้ยงอ่าไอตัวหนอน สวัสดีค่ะดูวิวค่ะ เดินออกกำลังกายไปเรื่อยนะคะ ออกกำลังกายเนาะ จะเอาไปเลี้ยงไหมค่ะเอาใบตรงนี้แหละก็เก็บเก็บใบตรงนี้ทีค่ะนานจะปวด แต่สรรพคุณเขามีหลายอย่างค่ะเพื่อนๆเขาชื่อว่าใบหม่อน ใบหม่อนต้นหม่อนเนาะ จะเอาไปเลี้ยงไหมค่ะเอาใบตรงนี้แหละก็เก็บเก็บใบตรงนี้เพื่อนแล้วก็เอาใบไปเลี้ยง เลี้ยงตัวหม่อนตัวไหมค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยค่ะ ค่ะนี่ก็ คนสมัยโบราณ สวัสดีค่ะ เนาะ จะเอาไปเลี้ยงไหมค่ะเอาใบตรงนี้แหละก็เก็บเก็บใบตรงนี้ทีค่ะนานจะปวด แต่สรรพคุณเขามีหลายอย่างค่ะเพื่อนๆเขาชื่อว่าใบหม่อน ใบหม่อนต้นมากมายเลยค่ะ ตามที่ ปวดหัวจะเอาประมาณนี้นะคะ อ่าห้าใบ เด็ดไปห้า จะใส่น้ำตาลนิดนึงก็ได้ค่ะจะได้ทานง่ายๆ ค่ะ พอเราทานไปแล้วก็ ประมาณสิบห้า สวัสดีค่ะดูวิวค่ะ เดินออกกำลังกายไปเรื่อยนะคะ ออกกำลังกาย ไปต้มน้ำ เนาะชงเหมือนน้ำชานี่แหละค่ะ ห้าใบ ห้าใบเจ็ดใบแล้วแต่ ต้มให้ได้แก้วหนึ่งค่ะเพื่อนๆ แก้วหนึ่งแล้วเราก็มาบีบน้ำมะนาวลงไปค่ะบีบน้ำมะนาวลงไป ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะนานจะปวด แต่สรรพคุณเขามีหลายอย่างค่ะเพื่อนๆเขาชื่อว่าใบหม่อน ใบหม่อนต้นหม่อน สวัสดีค่ะ ดูวิวค่ะ เดินออกกำลังกายไปเรื่อยนะคะ ออกกำลังอ่าไปสักพักหนึ่ง ประมาณประมาณห้านาที แล้วก็ รินออกมาใส่แก้วค่ะ ใส่แก้วแล้วก็ บีบน้ำมะนาวเสี้ยวหนึ่งค่ะ เสี้ยวหนึ่งเพื่อนๆกินติดต่อกันทุกวันเพื่อนๆแล้วก็เอาใบไปเลี้ยง เลี้ยงตัวหม่อนตัวไหมค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยค่ะ ค่ะนี่ก็ อ่าคนสมัยโบราณ สวัสดีค่ะ อ่าถ้าออกเยอะๆเขาก็จะเอามาทำเป็นแยมได้ค่ะเพื่อนๆ ทำเป็นแยมทำเป็นน้ำผลไม้ได้ค่ะ เนาะ จะเอาไปเลี้ยงไหมค่ะเอาใบตรงนี้แหละก็เก็บเก็บใบตรงนี้หัวมากค่ะ แล้วก็พอ มาทำตามนี้ก็ ตอนนี้ก็เบาลงนานๆจะปวดเนาะ จะเอาไปเลี้ยงไหมค่ะเอาใบตรงนี้แหละก็เก็บเก็บใบตรงนี้ค่ะ ออกกำลังกายนี่ใบหม่อนค่ะเพื่อนๆใบหม่อนนะคะเนี่ย ใบหม่อนหรือ สวัสดีค่ะ ดูวิวค่ะ เดินออกกำลังกายไปเรื่อยนะคะ ออกกำลังกายเนาะ จะเอาไปเลี้ยงไหมค่ะเอาใบตรงนี้แหละก็เก็บเก็บใบตรงนี้พอน้ำเดือดเราก็เอา ใบหม่อนเนี่ยลงไปค่ะ สักพักหนึ่งอึดใจหนึ่งอะค่ะเราก็ปิด พอเราปิดแล้วก็ ทีค่ะนานจะปวดที แต่สรรพคุณเขามีหลายอย่างค่ะเพื่อนๆ เขาชื่อว่าใบหม่อน ใบหม่อนต้นหม่อน จะใส่น้ำตาลนิดนึงก็ได้ค่ะจะได้ทานง่ายๆ ค่ะ พอเราทานไปแล้วก็ ประมาณสิบห้า ถ้าออกเยอะๆเขาก็จะเอามาทำเป็นแยมได้ค่ะเพื่อนๆ ทำเป็นแยมทำเป็นน้ำผลไม้ได้ค่ะ วันนี้มาเจอ ต้นหม่อน สวยงามค่ะ ออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาเจอต้นหม่อนก็เลยเอามา คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ นี่ลูกเขาก็มีประโยชน์ค่ะแค่นี้ก่อนค่ะมากมายเลยค่ะ ตามที่ ปวดหัวจะเอาประมาณนี้นะคะ อ่าห้าใบ เด็ดไปห้า วันนี้มาเจอ ต้นหม่อน สวยงามค่ะ ออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาเจอต้นหม่อนก็เลยเอามาเพื่อนๆแล้วก็เอาใบไปเลี้ยง เลี้ยงตัวหม่อนตัวไหมค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยค่ะ ค่ะนี่ก็ คนสมัยโบราณนาวเสี้ยวหนึ่งค่ะ เสี้ยวหนึ่งเพื่อนๆกินติดต่อกันทุกวัน มากมายเลยค่ะ ตามที่ ปวดหัวจะเอาประมาณนี้นะคะ อ่าห้าใบ เด็ดไปหนตัวหนอนที่จะมาถักใยเป็นไหมนะคะเพื่อนๆ อันนี้เขาเขามีลูกอ๋อมีมีเนี่ยลูกเขาค่ะลูกเขาจะเป็นแบบนี้ห้าใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ เอาน้ำแก้วหนึ่ง อ่าลงไปลงไปต้มต้ม จะใส่น้ำตาลนิดนึงก็ได้ค่ะจะได้ทานง่ายๆ ค่ะ พอเราทานไปแล้วก็ อ่าประมาณสิบนาทีค่ะนานจะปวดที แต่สรรพคุณเขามีหลายอย่างค่ะเพื่อนๆ เขาชื่อว่าใบหม่อน ใบหม่อนต้นหม่อนเพื่อนแล้วก็เอาใบไปเลี้ยง เลี้ยงตัวหม่อนตัวไหมค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยค่ะ ค่ะนี่ก็ อ่าคนสมัยโบราณห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ เอาน้ำแก้วหนึ่ง อ่าลงไปลงไปต้มต้มหัวมากค่ะ แล้วก็พอ